ปกติเงินสงเคราะห์บุตรคุณได้เท่าไหร่แปดร้อยใช่ไหมครับแต่ต่อไปเนี่ย รัฐมนตรีแรงงานท่านบอกแล้วนะครับบอร์ดประกันสังคมผ่านแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีหน้าคือปีหกแปด เงินสงเคราะห์บุตร จะเพิ่มจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ถามไปแล้วอ่ะผมไปสอบถามทางประกันสังคมให้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรมาตราสามสิบสามได้เนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน ตั้งแต่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะยินดีด้วยจากแปดร้อยปีหน้านะจากแปดร้อยก็จะได้เป็น หนึ่งพัน บาทอ่ะยิ้มได้แล้วนะครับเพราะว่าหลายคนก็บ่นว่าเออประกันสังคมไม่เห็นมีอะไรเพิ่มขึ้นเลยอ่ะอันนี้เพิ่มให้แล้วนะครับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับปีหน้ามกราเป็นต้นไปก็น่าจะเป็น หนึ่งพัน บาททีนี้ มันมีอีกเรื่องนึงที่มีการแชร์ข่าวกันนะครับที่บอกว่าโอ้โหรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยท่านมีแนวคิด สามพัน บาทอันนี้ฟังก่อนนะฟังก่อนนะ เป็นแค่แนวคิดนะยังไม่ได้ตกผลึกยังไม่ไปถึงไหนเลยเพราะว่ามันต้องพิจารณาถึงงบประมาณอะไรหลายอย่าง คือท่านพิพัฒน์เนี่ยรัฐมนตรีแรงงานท่านก็มีแนวคิดแล้วก็ฝากไปถึงบอร์ดประกันสังคมเพราะว่าท่านไม่อยู่ในบอร์ดถูกไหมท่านปลัดกระทรวงแรงงานอยู่ในบอร์ดบอกว่าเอ๊ะมันจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ มันจะมีแรงจูงใจใช้คำนี้ละกันมันจะมีแรงจูงใจให้ ทุกคนเนี่ยมีบุตรเพิ่มขึ้น ถ้าใครมีบุตรเพิ่มขึ้นหนึ่งคนเนาะ อ่าเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจาก หนึ่งพัน จะเพิ่มเป็น สามพัน อันนี้จูงใจเป็นแรงจูงใจ ถ้าใครมีบุตรเพิ่มขึ้นหนึ่งคน จะเพิ่มจาก หนึ่งพัน เป็น สามพัน แล้วก็ให้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเจ็ดปี แต่อันเนี้ยแค่แนวคิดเองเพราะอะไรเพราะ สามพัน หนึ่งพัน นี่ก็ยากแล้วนะ สามพัน นี่ไม่ยิ่งยากไปหรอเพราะว่างบประมาณเอามาจากไหนอะไรยังไง สามพัน นี่ไม่ได้สรุปแค่เป็นแค่แนวคิดนะมิฉะนั้นถ้าจะแชร์แชร์กันแค่ว่าปีหน้าปีหกแปด เงินเอ่อเงินสงเคราะห์บุตรจะเพิ่มจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับโอเคนะขอบคุณทุกคนที่แชร์ครับ